โทษนะครับ เป็นหลานครูสุเมธหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
พวกเราเหนื่อยกันแทบตายครับ กว่าจะสอบเข้ามาได้
จริงค่ะ
นี่ไม่รู้สึกหรือรู้ตัวจริงๆหรอครับว่าเกิดอะไรขึ้น คุณคือคนที่สอบเข้ามาแบบไม่โปร่งใส คุณคือปลาเน่าที่ทำให้พวกเรา เหม็นกันไปทั้งห้อง แถมยังถูกเหมารวมอีกว่าเป็นเด็กเส้น
อืม เน้นแพท
คุณเนี่ยรู้ไว้นะ คุณทำให้คำว่าครู ไม่มีค่า รบกวนพิจารณาตัวเองด้วยนะครับ